พระโกกูสันโทโมคือพระโกนะโกพุทธือพระพุทธกัมมันตราชุตธรรมราโดมยัติยุทธ์พระเจ้านมเพศใจขอเถิดนะพระบารมีหลวพี่หลวพุทธเทวะชาราเทพมาเทวะตาอธิเยนาละเจวะอาเทบารมิตุลาภเทนาเป็นเสดระเทวะตาปัจมะพะฤาษีเทวะโมหติสมุหัสตาสมุหัเซนาลุยกาถยยาคตาคัตสมุหิโตกาเถิดสุตตัยสมุหิตสมุหโตอารามกุศลพระโมคคัตยาที่ระชาคตารัสติหัจโตโรหินาปิตา พูดปัญุสามวคาวาโทโนอามะมะวาอาวิสุนุสานุต nice ิอาสังวิจุโรปุสปุภาะโมพุธายะนะมพะทัชภักะสังขมหะปูสังวิจาปูกะยะปะนาคือองค์พระกกูสันโชโมือพระโกนะโกพุ้คือพระพุทธกัมสัฐานธรรมะโคดมยังตืยเห็ญใจอเตยพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งหาพระองค์รงเเด็นลงมาทำราบมังมันรีถุงปีจจักราจรูดทั้งปีพูดละผีพายทั้งปเปนอสูรกายที่แก้กระทำมบรญยาสาไทยแก้ให้มีโรคภัยไข้าาาาีต้หหงงจมกลย พระพทตรส,สทีเกีด้งหลงหืเลอ,อ,อเขานาดทั้งบาทแรทังคั้งให้มาั้เบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งเบื้องต่ำาเบื้องสูงทั้งเบื้องหลังและเบื้องบนทั้งคุณผีและคุณคนหุ่นและกาผาพยนต์และอาถรรพ์ทั้งหลายที่เขาฝังไว้ในหนทางระหว่างประตูนยนขอเถิดชาระสัพพันจูเจ้าจงลงมาทำลายล้างด้วยวิชาข้าพเจ้าจะาขอรัชนาถึงคุณประสงค์ผู้ทรงศิลป์และต่อสิส่